สวัสดีครับผมร้าน อ่า AP Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาให้ดูการสลับรถ Honda Civic Coupe นะครับผมคันนี้นะครับนะครับ เปลี่ยนแผงแอร์นะครับใหม่นะครับ แผงเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ แผงเดิม แผงเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เรานะครับเจ้าของบอกว่าต้องการใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้พื้นที่อ่าต้องการพื้นที่ เราก็เปลี่ยนจากแผงแผงสั้นมาเป็นแผงยาวที่อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับพร้อมพัดลมนะครับ แรงอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดินสายไฟอ่าไม่ใช่ครับ เดินสายท่อแอร์นะครับ แต่ก่อนเส้นนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ สายใหญ่จะอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็เอาซ่อนลงไปไว้ข้างล่างนะครับ เราโผล่ตรงคอมแอร์เลยนะครับ นี่นะครับ แก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมินะครับ ตัดต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง องศานะครับ คันนี้ไม่ได้ทำตู้แอร์ด้านในนะ ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ เปลี่ยนแค่แผง เปลี่ยนแค่แผงแล้วก็แว็กน้ำยาเติมน้ำมันคอมใหม่นะครับ สำหรับรถ Honda Civic นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ